สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับครูกวางนยาดาค่ะ วันนี้ครูกวางก็มากับรับบี้ อุ๊ย รับบี้ไปไหนคะรับบี้รับบี้คะ
แป๊บหนึ่งนะคะคุณครู
ได้ค่ะรับบี้ เอ๊ะเสียงอะไรคุ้นๆจังเลยค่ะ นักเรียนได้ยินเสียงอะไรไหมคะ นักเรียนช่วยกันคิดหน่อยสิคะว่าตอนนี้รับบี้เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนคะเนี่ย อ๋อรับบี้มาพอดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอโทษที่รับบี้มาช้านะคะ
ไม่เป็นไรค่ะรับบี้ แล้วทำไมถึงมาช้าล่ะคะ เนี่ยคุณครูนะคะกับนักเรียนเนี่ยกำลังช่วยกันคิดอยู่เลยค่ะว่ารับบี้เนี่ยไปทำอะไรอยู่ที่ไหนค่ะ
<laughs> แล้วเพื่อนๆกับคุณครูคิดว่ารับบี้ทำอะไรอยู่คะ
ครูคิดว่ารับบี้เนี่ยจะต้องไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ แล้วก็ต้องมาแวะดื่มน้ำด้วยค่ะ
อุ๊ย คุณครูทราบได้ยังไงคะเนี่ย ว่ารับบี้ไปเข้าห้องน้ำมาด้วย อายจัง
ก็ครูอะค่ะได้ยินเสียงกดชักโครกค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้ยินเสียงนะคะ น่าจะเป็นเสียงเปิดก๊อกแล้วก็ล้างมือค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงประตูดังปึ้งนะคะรับบี้น่าจะปิดประตูค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียง จากนั้นก็เป็นเสียงน่าจะเป็นเสียง เปิดขวดน้ำหรือเปล่าคะ แล้วก็เทน้ำดื่มค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรับบี้ก็เดินเข้ามาที่ห้องนี้เลยค่ะ
โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ คุณครูพูดถูกเกือบหมดเลยค่ะ แต่ว่ารับบี้ไม่ได้ดื่มน้ำนะคะ รับบี้ดื่มนมมาต่างหาก แต่เอ๊ะแค่ได้ยินเสียงแค่นี้ คุณครูก็รู้เลยเหรอคะ ว่ารับบี้ทำอะไรมาบ้าง
ทราบสิคะ แค่ได้ยินเสียงเนี่ยเราก็ทราบได้แล้วว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของอะไร แต่บางครั้งค่ะ เราก็ไม่สามารถแยกได้ เพราะว่าเสียงบางเสียงเนี่ยอาจจะคล้ายกันมากค่ะ อย่างเช่นเมื่อกี้นะคะ ที่รับบี้เนี่ยบอกว่ารับบี้เนี่ยเทนมใช่ไหมคะ แต่ครูเนี่ยบอกว่ารับบี้เนี่ยเทน้ำสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ เกิดจากประสบการณ์นะคะ ที่เราจดจำแล้วก็เรียนรู้มาค่ะ เกี่ยวกับเสียงต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรานะคะ แล้วรับบี้กับนักเรียนเนี่ยลองบอกครูหน่อยได้ไหมคะว่าเสียงต่างๆ รอบตัวเราเนี่ยยังมีเสียงอะไรอีกบ้าง ตั้งแต่รับบี้ตื่นนอนจนถึงตอนนี้ค่ะ เราได้ยินเสียงอะไรมาบ้างคะ เสียงที่นักเรียนกับรับบี้ได้ยินเนี่ยจะเหมือนกับเสียงที่อยู่ในเรื่องต่อไปนี้หรือเปล่านะ เรื่องที่จะได้อ่านในวันนี้เป็นเรื่องที่ 1 เสียงรอบตัวเรา นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสียงรอบตัวเรา และบอกได้ว่าแหล่งกำเนิดเสียงคืออะไร ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ครูก็มีคำถามหนึ่งคำถามค่ะ เป็นคำถามในหัวข้อคิดก่อนอ่านค่ะคำถามก็คือ แหล่งกำเนิดเสียงคืออะไร หากนักเรียนยังตอบคำถามนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ครูมั่นใจว่าเมื่อเราอ่านเนื้อเรื่องจบแล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถตอบคำถามนี้ได้แน่นอนค่ะ โดยระหว่างอ่านเรื่องนะคะ เราจะเจอคำสำคัญหนึ่งคำค่ะ ก็คือคำว่า แหล่งกำเนิดเสียง sound source ซึ่งนะคะเราจะได้รู้ความหมายของคำนี้กันค่ะ โดยระหว่างอ่านนะคะ นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่ออ่านเอง และเมื่ออ่านจบแล้วเนี่ยก็กดปุ่มเล่นต่อได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่ยังอ่านไม่คล่องก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาอ่านตามไปพร้อมกับครูกวางได้เลยค่ะ
เช้าวันนี้ฉันสะดุ้งตื่น เพราะเสียงนาฬิกาปลุก และเสียงเรียกของแม่ เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นนกเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ ส่งเสียงร้อง จิบจิบ และยังได้ยินเสียงกระดิ่งของรถขายขนมดัง กริ๊งกริ๊ง นับตั้งแต่ตื่นนอน ฉันได้ยินเสียงต่างๆมากมาย มีทั้งเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่ทำให้เกิดเสียงเป็นแหล่งกำเนิดเสียง บอกได้ไหมว่า เสียงนกร้อง เสียงของแม่ เสียงนาฬิกาปลุก และเสียงกระดิ่ง เสียงใดเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงใดเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น
ตื่นได้แล้วลูก เช้าแล้ว
อยากรู้ไหมว่า เสียงต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างไร และเสียงที่เกิดขึ้นเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียง ไปในทิศทางใด เราจะไปหาคำตอบกัน
จากเนื้อเรื่องที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ครูมีคำถามมาถามนักเรียนกับรับบี้ค่ะว่า ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าเนี่ย เราได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ
ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก เสียงเรียกของคุณแม่ เสียงนกร้อง แล้วก็เสียงกระดิ่งของรถขายขนมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วแหล่งกำเนิดเสียงคืออะไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ
แหล่งกำเนิดเสียงคือสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงใช่ไหมคะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะรับบี้ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งจากเนื้อเรื่องที่อ่านไปเนี่ยค่ะ เราเจอคำสำคัญหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่าแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ sound source อ่านอีกครั้งนะคะ แหล่งกำเนิดเสียง sound source ซึ่งแหล่งกำเนิดเสียงก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนกับรับบี้เนี่ยช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่า จากในเนื้อเรื่องเนี่ยมีเสียงต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงนาฬิกาปลุก เสียงเรียกของคุณแม่ เสียงนกร้อง แล้วก็เสียงกระดิ่งเนี่ย เสียงใดเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงใดเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ
รับบี้คิดว่าเสียงนกร้องเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ
แล้วเสียงของคุณแม่ล่ะคะ
รับบี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ว่าเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
งั้นครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นเสียงที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น แต่เป็นเสียงที่มีอยู่หรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตามชื่อเลยค่ะ เช่น เสียงฟ้าร้อง เสียงสัตว์ต่างๆ แต่เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นเสียงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เอง เช่น เสียงพูด เสียงปรบมือ หรือเกิดจากสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เสียงรถ เสียงวิทยุ คราวนี้นักเรียนกับรับบี้เนี่ยลองตอบคำถามเดิมอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่า เสียงนาฬิกาปลุก เสียงคุณแม่ เสียงนกร้อง แล้วก็เสียงกระดิ่งเนี่ย เสียงใดเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงใดเนี่ยเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ
เสียงนกร้องเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนเสียงของแม่ เสียงนาฬิกาปลุก และเสียงกระดิ่ง เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ จากเนื้อเรื่องที่เราอ่านไปนะคะ อยากให้นักเรียนกับรับบี้เนี่ยช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้หน่อยค่ะ จากกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ว่าเสียงต่างๆ รอบตัวเราเนี่ยมีมากมาย ทั้งเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ และสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงก็คือแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะอยากให้นักเรียนกับรับบี้นะคะ มาช่วยกันตอบคำถามในรู้หรือยังค่ะ ซึ่งเป็นคำถามเดียวกันนะคะ กับคำถามคิดก่อนอ่านค่ะคำถามมีอยู่ว่า แหล่งกำเนิดเสียงคืออะไรคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยสิคะ
แหล่งกำเนิดเสียง คือสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงค่ะ
ใช่เลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ถ้าตอบได้ก็คือเยี่ยมมากทั้งนักเรียนแล้วก็รับบี้เลยค่ะ จากกิจกรรมในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถฝึกเขียนคำสำคัญนะคะ ในเขียนเป็นได้เลยค่ะ แล้วก่อนที่จะจบกิจกรรมไปนะคะ นักเรียนกับรับบี้ยังจำได้ไหมคะว่า จากที่เราอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยยังมีคำถามทิ้งท้ายไว้อีก2คำถามค่ะคำถามนั้นก็คือ เสียงต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างไร และเสียงที่เกิดขึ้นเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปในทิศทางใด เราจะไปหาคำตอบกันในกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูกวางแล้วก็รับบี้จะต้องไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย